Love lies bleeding in a second state of mind. Gonna bring down to my knee into the end of time. All the dreams were down in the streaming of a morning air. Wash away all the memory we used to share. Oh.
สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับกับวันนี้รายการสระบุรี Society กับผม OA นะครับที่พาทุกท่านนั้นมาพบกับกิจกรรมดีๆของชาวสระบุรีอย่างแน่นอนนะครับซึ่งวันนี้พากันออกมานอกสถานที่กับบรรยากาศสวยงามอย่างนี้นะครับที่สนามพี่ช้างฟุตบอลคลับนะครับเปิดอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมานั่นเองนะครับสำหรับชาวสระบุรีที่สนใจเกี่ยวกับกีฬาฟุตบอลนะครับไม่ต้องพลาดแน่นอนครับกับเทปนี้จะพามาพบกับภาพบรรยากาศของสนามแห่งนี้นะครับพร้อมกับการแข่งขันจากสระบุรี Financial and Friends Club League ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับวันนี้สนามแห่งนี้คึกคืนและสนุกสนานอย่างแน่นอนนะครับเต็มไปด้วยนักกีฬาที่มากันถึง 8 ทีมเลยวันนี้ผมโอเอจะพาทุกท่านไปชมนะครับบรรยากาศดีๆอย่างนี้ในช่วงต่อไปครับไปชมกันได้เลยครับ
มาร่วมกิจกรรมกันนะครับ ก็วันนี้ฝนตกนะครับ ถ้าคุณสังเกตดูก็คงเห็นว่ามัน ชีวิตนี้ก็มีอะไรที่พระเจ้าส่งมาทด
สำหรับตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กับคู่จัดการแข่งขันแล้วกับพี่ชาญวิทย์ครับสวัสดีครับผมเป็นไงบ้างกับกิจกรรมในครั้งนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
ก็ ค่อนข้างสนุกกับครั้งนี้นะครับ ก็ เดิมเราตั้งใจจะจัดเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่าง เขาเรียกว่าคนในวงการธุรกิจด้วยกันแล้วก็กระจายความคิดนี้ถึงกับทีมงานที่เราอยากจัดกิจกรรมดีๆขึ้นมาสักอย่างนะครับ
ครับผม
เพราะว่า เราอยากให้พนักงานของเรามีสุขภาพแข็งแรง มีจิตใจที่ดีเรียกง่ายๆ ร่างกายดีจิตใจดีนะครับ แล้วก็อยากจะสอนหลายๆอย่าง ซึ่งคิดว่าการสอนที่ดีที่สุดคือการทำให้ดูนะครับ คิดว่า กิจกรรมฟุตบอลครั้งนี้จะมีเหตุการณ์ในสนามเยอะแยะทั้งกองเชียร์ทั้งผู้เล่นความดีใจความเสียใจมันคือชีวิตนะครับชีวิตมันก็มีทั้งสุขทั้งทุกข์
ครับ
ยามสุขก็อยากให้เขารับได้แล้วก็ซึมซาบดีๆกับมันยามทุกข์ก็อยากให้เรียนรู้ว่า ทุกข์เดี๋ยวมันก็ผ่านไปอยู่ที่ว่าใครจะเอาบทเรียน ชีวิตหรือการพ่ายแพ้ในฟุตบอลกลับมาปรับปรุงชีวิตที่ดีขึ้น ตั้งใจจะเอาอันเนี้ยเป็นประโยชน์ที่คิดว่าเด็กรุ่นหลังๆควรจะได้เห็นแล้วก็ได้รับทราบนะครับ แล้วถ้าเขาได้สัมผัสกับเอง ผมว่ามันจะเรียนรู้ได้ดีขึ้น ก็เลยตั้งใจอยากจะจัดกิจกรรมดีๆนี้ออกมาครับ
แล้วในครั้งนี้มีทีมจากไหนบ้างครับพี่
มี สมาชิกที่ความร่วมมือเข้ามานะครับ มีธนาคาร TISSCO นะครับในฐานะเจ้าภาพปีนี้นะครับ มีธนาคารธนชาตินะครับ มีธนาคารกรุงศรีอยุธยา เกียรตินาคินนะครับ แล้วก็มีเพื่อนพ้องน้องพี่ในแวดวงธุรกิจนะครับ มีประกันคุ้มภัย มีไพศาลลิสซิ่งนะครับ แล้วก็มีอีกหลายต่อหลายเจ้านะครับ ที่ยังติดต่อเข้ามา กิจกรรมฟุตบอลเนี่ย มันไม่ใช่กิจกรรมที่ประเภทฮีโร่นะครับ ซึ่งมันสอดคล้องกับชีวิตปัจจุบันนี่แหละนะครับ เราไม่สามารถอยู่คนเดียวในโลกนี้ได้นะครับ เราต้องอยู่กับคนหลาย ๆ คน เพราะฉะนั้นการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี การมีเพื่อนร่วมงานที่ดี การหลอมทีมนั่นคืออย่างหนึ่งนะครับที่เพื่อทำให้ทุกคนมี เขาเรียกว่าอะไรล่ะเขาเรียกว่า มนุษยสัมพันธ์ในการทำงาน การถ้อยทีถ้อยอาศัยการให้ความร่วมมือการตรงต่อเวลาการซ้อมนะครับทุกอย่างในโลกนี้กว่าจะสำเร็จได้มันต้องมีเบื้องหลังมาเสมอนะครับฟุตบอลนี่เป็นตัวอย่างวันนี้นะครับก็คงมีทีมที่แพ้หรือชนะนะครับแมตช์ทัวร์นาเมนต์นี้ก็คงมีผู้ชนะแล้วก็ผู้แพ้แน่นอนนะครับ สิ่งที่อยากให้เห็นก็คือผู้ที่ชนะก็คือผู้ที่เตรียมตัวที่ดีที่สุด พร้อมที่สุด แล้วก็มีสปิริตของทีมที่ดีที่สุด ผมคิดว่านั่นแหละคือตัวอย่างที่เราอยากให้ทุกคนเห็นครับ
This is your last chance. After this, there is no turning back. You take the blue pill, the story ends. You wake up in your bed and believe whatever you want to believe. You take the red pill, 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 take the red. You stay in Wonderland. You stay in Wonderland. And I show you how deep the rabbit hole goes, goes, goes,
สำหรับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับผู้จัดการสนามแล้วกับสนามพี่ช้างฟุตบอลคลับนะครับสวัสดีครับพี่ช้างครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างสนามวันนี้สวยงามมากเลยเดียวเปิดอย่างเป็นทางการแล้วด้วย ครับ
ครับผมก็ตอนนี้เปิดอย่างเป็นทางการมาได้ประมาณ 7 วันนะฮะ
ครับ
ก็ วันที่ 29 เนี่ยก็จะเปิดจริงๆ คือจะ เปิดจัดการแข่งขันฟุตบอล สิงห์แชมเปี้ยนลีก
ครับ
นะครับ ก็หวังว่าคงจะมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยทั้งอาวุโสทั้งประชาชนทั่วไปแล้วก็ ยุวชนพวกเด็กๆอายุไม่เกิน 13 ปีนะครับ เพื่อพัฒนาฝีเท้าเด็กๆนะโตมาในวันข้างหน้าก็จะได้เป็นนักบอลมืออาชีพ
ครับ
นักบอลอาชีพได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งสนามของผมเนี่ยก็ สำเร็จเสร็จลุล่วงได้ดีก็ประมาณ 7 วันแล้วก็ดำเนินการมาตอนนี้ ก็เป็นหญ้าเทียมก็ปูแบบสลับลายที่ไม่เหมือนใครนะครับ เพราะสนามของเราเราเน้นเรื่องคุณภาพนะแล้วก็เรื่องความปลอดภัยของนักกีฬา คือผมมีใจรักกีฬานะฮะก็อยากจะสนับสนุนกีฬาฟุตบอลเนี่ยของจังหวัดสระบุรีเราเนี่ย ให้ก้าวหน้าต่อไปด้วยนะฮะโดยที่มีสนามที่ได้มาตรฐาน ยอมรับของสากลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ขอขอบคุณพวก กลุ่มธนาคารนะฮะ ที่มาร่วมจัดการแข่งขันฟุตบอล ในครั้งนี้เลยนะครับ
อยากให้ทุกคนเล่นให้สนุกเล่นให้เต็มที่นะครับ อย่าคิดว่า อันนี้เป็นการเล่นเล่นๆนะครับ ของทุกอย่างในโลกนี้ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในชีวิตคุณต้องทำให้มันเต็มที่นะครับการที่ทำให้มันเต็มที่หมายความว่าต้องอยู่ในกรอบกติกากฎเกณฑ์ด้วยนะครับเราไม่มุ่งหวังให้คุณชนะโดยที่ไม่สนใจกติกาไม่สนใจว่าใครจะเจ็บไม่สนใจว่าฉันจะต้อง โกงไหมกรรมการจะเห็นไหมไม่ใช่ครับอยากให้หาความเป็นสุภาพบุรุษในตัวคนขึ้นมาเพราะถ้าเขา พัฒนาคำว่าสุภาพบุรุษได้ สิ่งที่เขาจะได้ก็คือความรู้สึกดีๆในตัวเขาจิตใจที่ดีครับแล้วหวังว่า จิตใจที่ดีนั้นจะเจริญงอกงามในตัวเขาต่อไปครับ
จ่ายมาเพื่อน ครับจะโป่งลูกนี้ทีครับ โอ้โหง่ายๆเฮ้ยไม่ไหลออกไปสุดไปท้าแตกกับไม้เพื่อนสับหลอกหนึ่งทีที่โอ้โห
เป็นยังไงบ้างครับกับวันนี้ที่ผมนะครับโอเอพาทุกท่านมาถึงกับสนามฟุตบอลพี่ช้างฟุตบอลคลับนะครับที่มีการแข่งขันกันด้วย ต้องบอกว่าสนามแห่งนี้นะครับเต็มไปด้วยระบบของการขับถ่ายน้ำที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับแม้ว่าตอนนี้ฝนจะตกลงมาขนาดไหนนะครับ สนามก็ยังรองรับนักฟุตบอลให้มีความสนุกสนานและก็การแข่งขันที่ราบรื่นไปด้วยตลอดเวลาได้อย่างแน่นอนเลยครับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาร่วมเป็นหนึ่งส่วนของทางสนามช้างฟุตบอลคลับนะครับอากาศสวยงามมากเลยทีเดียว สนามแห่งนี้สวยจริงๆนะครับต้องบอกเลยว่าการขับถ่ายน้ำนั้นเยี่ยมมากเลยครับยังไงแล้ววันนี้โอเอคงต้องขอตัวลาไปกันก่อนแล้ว พบกันใหม่ในเทปต่อไปนะครับ ว่าผมจะพาไป Society กันที่ไหนกับรายการสระบุรี Society นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ก็สำหรับฟุตบอลสิงห์แชมเปี้ยนลีกนะครับผมก็ เริ่มสมัครตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเริ่มจับฉลากวันที่ 22 นะครับเดือนนี้นะครับเดือนมิถุนายนนะฮะแล้วก็ วันเปิดสนามวันที่ 29 นะครับผมก็จะเปิดสนาม ก็คิดว่าน่าจะมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันเยอะมากเพราะว่าผม เคยจัดมาแล้ว1ครั้งก็ประสบความสำเร็จนะฮะมี เสียงตอบรับจากนักฟุตบอลจากสระบุรีเยอะมากที่ให้อยากให้ผมจัดอีกอะไรเงี้ยพี่จัดอีกได้ไหมผมชอบมากเลยมาจัดแข่งขันบ้านพี่ เล่นแล้วไม่มีปัญหากันไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน สนามได้มาตรฐานดีอะไรเงี้ยผมก็โอเคเดี๋ยวจัดให้นะ
Love lies bleeding in a second state of mind. Gonna bring down to my knee into the end of time. All the dreams were down in the streaming of a morning air. Wash away all the memory we used to share. Oh.